เคยมีหลายคนนะคะตั้งคำถามถามโค้ชค่ะว่า ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีไม่รู้ว่าติดอะไรนะคะหลายๆครั้งที่โค้ชนะคะได้ให้คำปรึกษากับนักธุรกิจหรือคนที่ทำธุรกิจออนไลน์หลายๆคนปัญหาส่วนใหญ่ที่หลายๆคนเจอนะคะก็คือว่าพยายามอย่างหนักก็แล้วทำทุกอย่างก็แล้วเรียนรู้หาโค้ชหาครูลงเรียนก็แล้วหลากหลายแต่สุดท้ายรู้สึกว่าไม่สำเร็จสักทีหลายคนอยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไรหลายคนอยากรู้ว่าติดอะไรนะคะหลายคนอยากให้โค้ชช่วยปลดล็อกวันนี้ค่ะโค้ชจะมาบอกว่าหนึ่งสิ่งนะคะที่เป็นสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณประสบความสำเร็จมากที่สุดสิ่งนั้นก็คือความรู้สึกผิดค่ะ ความรู้สึกผิดมันอาจจะเกิดได้จากหลายสิ่งนะคะในบางเคสเนี่ยเกิดจากการที่คุณอาจจะเคยผิดพลาดมาในอดีตนะคะอาจจะทำธุรกิจล้มเหลวอาจจะมีหนี้สินแล้วมันทำให้คุณรู้สึกผิดกับตัวเองและเกิดความรู้สึกกลัวค่ะหรือในบางเคสนะคะที่โค้ชเคยเจอก็คืออาจจะเป็นคุณแม่ที่มีลูกอยู่นะคะแล้วออกจากงานมาเพื่อเลี้ยงลูกดูแลลูกออกมาทำออนไลน์เต็มตัวก็รู้สึกผิดรู้สึกว่าถ้าเรากลับไปเลือกงานเราก็จะไม่ได้ดูแลลูกอย่างเต็มที่ไอ้เจ้าตัวความรู้สึกผิดนั่นแหละค่ะที่มันขัดขวางความสำเร็จของคุณเพราะว่าคนเราอ่ะมักจะติดอยู่กับอารมณ์ทางลบมากกว่าการที่เราอ่ะจะรับรู้อารมณ์ทางบวกค่ะวิธีแก้ไขง่ายๆนะคะวันนี้ การที่คุณจะก้าวข้ามความรู้สึกผิดไปได้อะค่ะอันดับแรกเลยก็คือคุณต้องรู้จักที่จะให้อภัยตัวเองค่ะและถามตัวเองสิว่าสิ่งที่คุณผิดพลาดมานั้นน่ะคุณได้รับบทเรียนอะไรบ้าง อันที่สองนะคะก็คือในกรณีที่คุณรู้สึกผิดต่อคนอื่นอย่างเช่นรู้สึกผิดต่อลูกต่อสามีต่อครอบครัวนะคะให้คุณลองกลับมาแล้วมองในสิ่งดีๆที่คุณได้ทำอย่างเช่นการที่คุณเป็นแม่ที่ทุ่มเทให้ลูกนะคะการที่คุณเสียสละตัวเองออกจากงานมาดูแลลูกแล้วเติมพลังความคิดที่เป็นบวกเติมพลังที่ให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณได้ให้กับครอบครัวของคุณสิ่งนั้นนะคะมันจะช่วยให้คุณลดความรู้สึกผิดได้ค่ะแล้วหลังจากที่คุณจัดการกับความรู้สึกผิดแล้วคุณถึงกลับมาตั้งเป้าหมายใหม่ค่ะทีนี้แหละเป้าหมายนั้นจะเป็นเป้าหมายที่คุณสามารถไปถึงได้แบบง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะถ้าคุณยังติดขัดยังไปไม่ถึงความสำเร็จลองตรวจเช็คดูค่ะว่าลึกๆแล้วคุณมีความรู้สึกผิดอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าวันนี้นะคะคุณเจอความรู้สึกนั้นลองกลับไปเคลียร์แล้วลองไปตั้งเป้าหมายใหม่ดูค่ะโค้ชเชื่อว่าคุณจะสามารถพาตัวเองไปสู่เส้นทางของความสำเร็จได้แน่นอนวันนี้โค้ชฝากไว้แค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนค่ะบ๊ายบาย